ไม่อยากจะอวด แต่ขออวดนิดนึง เกมนี้ผมเป็นคนแรกที่ทำได้นะครับ นี่พูดไปจะหาว่าคุยถ้าไม่เชื่อไปดูภาพยืนยันครับ มาเดี๋ยวเล่นให้ดูเสมือนว่าผมปิดตาก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพอผมพูดว่าเริ่ม
ครับครู
ผมจะเริ่มนับถอยหลังรวมถึงตัวเครื่องนี้ก็จะจับเวลานับถอยหลังก่อนฟาดพร้อมกัน
ครับครู
พร้อมนะครับ
ครับครูครับ
เริ่ม 10 9 8 7 6
ไหวไหมเปล่า ไหวไหมเปล่าเนี่ยไหวไหมเปล่า
5
เร็วไป ไหวไหมเปล่า
4 3 2 1 2 1
เฮ้ยสุดยอด พ่อครู นี่สุดยอดครับคุณพ่อขออีก3 ครั้ง
พอแล้ว
เฮ้ยเก่ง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 มากเก่งมาก
พอแล้ว แค่นั้นเอง
เก่งมากเก่งมากไม่ยาก
แค่นี้
หนึ่งแล้วโดด
ไม่ยาก ไม่ยาก
ผมจะบอกเลยนะครับว่าน้อยคนมากที่ทำได้มีผมเนี่ยที่ทำได้อย่างชัดเจนแล้วผมก็จะบอกเลยฮะว่าเทคนิคง่ายๆการที่จะทำเกมนี้ให้สำเร็จและนับวินาทีได้เป๊ะมากคืออะไรรู้ไหมครับ นี่ครับ คุณต้องใส่นาฬิกา2 เรือน คุณใส่เรือนเดียวไงจุดศูนย์ถ่วงคุณก็ไม่ดีวินาทีคุณก็ไม่เป๊ะพอใส่2 เรือนอย่างนี้ปุ๊บ กระโดดได้ทุกทีเห็นไหม